สวัสดีค่ะ นี่ฮาว เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในภาษาจีนหน่วยที่ สิบห้า ครั้งนี้เป็นเรื่องของต้นไม้ที่รักนะคะ หรือว่า 树 นั่นเองเนาะ กับ 杨芳老师 นะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ของต้นไม้นะคะ เราจะมาทบทวนตัวเลขภาษาจีนโดยการเบรนยิมกันก่อนนะคะ โดยเป็นการใช้สัญลักษณ์มือนั่นเอง อ่ะ เรามาลองทบทวนกันเถอะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 อ่ะ เด็กๆคนไหนร้องเพลงมาประกอบได้ดีมากเลยนะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ 一二三四，一二三四，五六七，五六七，一二三四五六七，一二三四五六七，八九十，八九十 เอาละค่ะ เก่งมากเลยเด็กๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเข้าเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ภาษาจีนออกเสียงว่า ชู่ ชู่ ลองออกเสียงสิคะ เยี่ยมมากค่ะ ชู่ แปลว่าต้นไม้นะคะ ต้นไม้เนี่ยดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำให้มนุษย์นะคะ แล้วก็เราเนี่ยร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์หลายๆอย่างเลย ต่อมาค่ะ เราซื้อจะให้ดูถึงการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ตั้งแต่ที่เขาเป็นเมล็ดเนี่ยที่เขาอยู่ในดินเนาะ เขาก็เจริญเติบโตขึ้นไปขึ้นไปนะคะ มีการพัฒนาของลำต้นที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแตกใบต่อยอดขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบของพืชกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ที่ลูกศรชี้อยู่นะ คือตัวลำต้นนะคะ ลำต้นภาษาจีนออกเสียงว่า ชู่ก้าน ชู่ก้าน เด็กๆลองออกเสียงสิคะ ชู่ก้าน เยี่ยมมากค่ะ แปลว่าลำต้น ต่อมานะคะ ใบไม้นะคะ ใบไม้ภาษาจีนออกเสียงว่า ชู่เย่ ชู่เย่ เด็กๆลองออกเสียงสิคะ ชู่เย่ เก่งมากค่ะ ต่อมาดอกไม้นะคะ ดอกไม้ภาษาจีนออกเสียงว่า ฮัว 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 แปลว่าดอกไม้ ลองออกเสียงสิคะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อมาค่ะ ผล ผลของต้นไม้นะคะ กัวจื้อ กัวจื้อ แปลว่าผล กัวจื้อ อ่ะ ลองออกเสียงสิคะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อมาค่ะ ต้นกล้วยนะคะ ที่ประเทศไทยหรือว่าที่เชียงใหม่ของเราเนี่ยมีต้นกล้วยเยอะมากเลยนะคะ ตามบ้านของเด็กๆบางคนเนี่ยก็มีการได้ปลูกต้นกล้วย ฉะนั้นเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยตั้งแต่ลำต้นนะคะ ตัวปลีเนาะ แล้วก็ผลแม้กระทั่งใบของต้นกล้วยเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเนาะ ต้นกล้วยภาษาจีนออกเสียงว่าเซียงเจียวชู่ เซียงเจียวชู่ ลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ เซียงเจียวชู่ ต่อมานะคะ ต้นมะพร้าว อ่า เด็กๆอาจจะเห็นรูปต้นมะพร้าวอยู่ตามชายหาดตามทะเลใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ต้นมะพร้าวก็จะมีผลเนาะ ด้านในผลก็จะมีเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีน้ำที่อร่อยด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต้นมะพร้าวภาษาจีนออกเสียงว่า เยจืชู่ เยจืชู่ ลองออกเสียงสิคะ เยี่ยมมากค่ะ เยจืชู่ โอเค เก่งมากนะคะ ต้นมะพร้าว เด็กๆได้รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชไปแล้วนะคะ และได้รู้จักชื่อต้นไม้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเรามาฝึกพูดประโยคภาษาจีนกันเถิดนะคะ คำว่านี่คือต้นกล้วย นี่คือต้นกล้วย ภาษาจีนออกเสียงว่า这是香蕉树这是香蕉树คำว่า这แปลว่านี่ ชื่อแปลว่าคือนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของต้นไม้这是香蕉树แปลว่านี่คือต้นกล้วย เด็กๆลองพูดภาษาจีนตามเราซื้อกันนะคะ这是香蕉树นี่คือต้นกล้วย เด็กๆคะ วันนี้เนี่ยเราซื้ออยากจะขอให้เด็กเนี่ยฝึกพูดคำศัพท์ นี่คือต้นกล้วยนะคะ这是香蕉树ส่งมาเป็นคลิปให้กับเราซื้อได้ดูด้วยนะคะ เราซื้อเนี่ยอยากจะขอให้เด็กฝึกพูดนะคะ เด็กๆเนี่ยตั้งแต่ผ่านมาหลายหน่วยกิจกรรมมาก เยี่ยมมาก เก่งมากจริงๆเลยค่ะ เด็กๆเราซื้อเนี่ยเห็นพัฒนาการของเด็กมากขึ้นเนาะ ยังไงก็ขอให้ตั้งใจทำใบงาน แล้วก็ฝึกพูดภาษาจีนกันบ่อยๆนะคะ เอาไว้เราพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนหน้านะคะ เชียร์เชียร์ 再见。